ข้างในเป็นไข่แดงเยิ้ม มีหมูยอเวียดนาม มีกุนเชียง มีหมูสับ น่ากินสดๆร้อนๆก็ต้องกินในร้าน อืม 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 ถ้าเป็นตังลาวจะเป็นแบบเป็นห่อข้าวจี่ใช่ไหม นี่กองสั่งมาเป็นโจ๊กเวียดนาม ข้างใต้นี่ก็จะเป็นโจ๊กแล้วก็เพิ่มไข่ สวัสดีเจ้า เช้าวันนี้กองกวางจะพาไปกินอาหารเช้าในโซนเมืองเชียงใหม่เจ้า ตอนนี้กวางอยู่ถนนเส้นที่จะไปถึง ประตูเมืองเชียงใหม่ กวางจะมากินไข่กระทะเลิศรสเจ้า
สาขาหนึ่ง
สาขาหนึ่งใช่ไหมมีหลายสาขา
อือฮึ
เป็นการที่เดินเออระเหยมาได้ <laughs> เราต้องมีความระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าจะมีรถที่ชุกชุม แล้วก็จะมีทำถนนอะไรอย่างเล็กๆน้อยๆโอ้แต่คืนสู้ชีวิตขนาดเจ้า บอกเลยว่าหลังจากที่กินโรตีประเดเสร็จน้ำท่วมโน่ <laughs> น้ำท่วม ฝนตกเจียงใหม่เจ้า แล้วก็ น้ำท่วมบ่หวาดบ่ไหว รถเล็กนี่คือเดินทางลำบากมาก เดี๋ยวกวางกำลังจะเดินทาง ไปริมรองไข่กระทะเลิศรสเจ้า เป็นร้านที่ ติดอยู่ใน อยู่ใน
อาหารเช้า
รีวิว รีวิวอาหารเจียงใหม่ อาหารเจ้าเจียงใหม่เจ้า ถ้า search ดูใน Google นี่คือแบบต้องเจอแน่นอน เราก็เลย ต้องมาจิมกันเจ้า
แถวนี้ก็ดูดีนะเฮือนเจ้าบัวพิษ เฮือนเจ้าบัวพิษ
นี่ไงถึงแล้ว
จริงเลย
คือเส้นทาง ก็จะถนนก็จะแคบหน่อยที่จอดรถก็จะไม่ค่อยมีก็เลยต้องจอดไกลหน่อยแล้วก็เตียวมาเจ้า แล้วระหว่างทางก็จะมีวัดอยู่เราก็สามารถไปไหว้วัดได้เจ้า มีโต๊ะ ตีด้วยนะ คือต้องใหญ่ไม่ไม่อยู่ใกล้ปากพี่ดิน มีอาหารอะไรบ้าง
ในก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับ เพราะว่าไมค์ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ จะต้องเป็นใช้เสียงไมค์อยู่ข้างหน้า
มีข้าวเส้นเปียกเลยนะเส้นข้าวเปียก ต้มเส้นไก่ฉีก ก๋วยเตี๋ยวหมู ข้าวต้มยวน เป็นไข่กระทะสี่เอาเป็นเซตเหรอ
อืม
เซตมีขนมปังขนมปังมันก็จะมีหน้าเฮือ มีขนมปังเนยขนมปังเต้าหู้เห็ดหอมขนมปังหมูยอกุนเชียง ขนมปังหมูยอกุนเชียง นี่นี่นี่เซตดีนี่
โอเค
เป็นไข่กระทะมีดั้งเดิมกับทรงเครื่อง
ครับ
แต่ดั้งเดิมกับทรงเครื่องดี
เอา ทรงเครื่อง
ทรงเครื่องเนาะ โอเค อันนี้เป็นจะมี อ่า นี่ไงเป็นเซตดี เซตสุดคุ้มกวางกำลังดูเซตดีนะเจ้าเซตสุดคุ้มก็จะมีเซตนี้จะมีไข่กระทะทรงเครื่องมีขนมปังที่เป็นไส้หมูยอกุนเชียงสองชิ้นแล้วก็มีเครื่องดื่มเจ้า อืมพี่เป็นอะไรเพิ่มไหม
เอาครับ
มีมีข้าวเส้นมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวต้มโจ๊กด้วย
เอาเอาโจ๊กหมู
โจ๊กหมูเวียดนามนี่บอก
ครับ
กระโจ๊กหมูเวียดนามเนาะ ใส่ไข่ไหม
ใช่ครับ
อืมโอเค
น้ำอะฮะเอาไหม
ต้องสั่งกาแฟอันนี้ไปหนึ่งอันพี่เบนเอาน้ำอะไรเพิ่มอีก
กาแฟอะไรครับ
มันเป็นอยู่ในเซตหนึ่งอัน
อ๋อ
ต้องเป็นกาแฟ เฮ้ยมีมีหลายกาแฟเลยอ่ะ
อืม
มีกาแฟโบราณมีโอยั่ว ม
ที่เอาโอโยโอีโย
โอยั่วคือดำเนาะ
อืม
โกปี
โกปี
ชาโก้
หรือว่าเอาโกปีลองดู กาแฟบกชา
กาแฟบวกชา
ไปลองดูไหม
เอาร้อนหรือเย็น
เอาเย็นดีกว่าครับ
อ่ะ เรียบร้อยเจ้าสั่งมาหมดแล้ว
อือฮึ
นี่คือกาแฟเจ้า เมื่อกี้เราสั่งอย่างกาแฟกับ
กบปี
โอยุ โกปี นี่น่าจะเป็นเมนูกาแฟ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงค่ะ
หกโมงครึ่งตอนเที่ยงครึ่ง
อืมตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไป อันนั้นก็จะเป็นเตาอบขนมปัง ขนมปังที่เราสั่ง ก็จะมีเตาอบ ตู้ตู้หนึ่ง
อย่างเร็วอ่ะรวดเร็วมากเลย
เร็วมาก มาแล้วเจ้าอุ๊ยต้องไปขาจัก มาแล้วเจ้า อันนี้กวางสั่งเป็นเซตดี เซตละเก้าสิบห้าบาท ก็จะได้เป็นไข่กระทะทรงเครื่อง แล้วก็เป็นขนมปังข้างในเป็นไส้กุนเชียง แล้วก็หมูยอ แล้วก็เป็น นี่เลยกาแฟ เป็นเมนูอาหารเช้าเนาะ
ใส่แก้วก็จะกินก่อนถ้าไม่กินที่คงได้ไม่เป็นไร
ในร้านนี่ก็จะมีคนเยอะแยะ มากมายมากินอาหารเช้ากัน
จะไปไหนกันเนี่ย
แม็กกี้
จะไปไหนกันเนี่ย
แม็กกี้ เป็นแม็กกี้
อืม
แม็กกี้
ที่
ไม่ได้สเก็ตไม่ได้เลย <laughs>
อ๋อพี่อ๋อแม่ละเพียงตรงเก็บนะมันเหมือนไม่อยู่ตอนบ่ายเหมือนกับก่อน
เนาะ
มาอู้นี่แบบลูกค้าก็จับมาเนี่ย
มาจิ้มไข่กระทะกันเจ้า มาเลยมาเจาะมาเจาะ ข้างในไข่กระทะเนี่ยก็จะมีเป็นไข่ดาวที่ ข้างในข้างในเป็นไข่แดงเยิ้ม มีหมูยอเวียดนาม มีกุนเชียง มีหมูสับ แล้วก็มีโรยด้วย น่าจะหอมแดงทอด
กระเทียมเจียว
เนาะ กินเหยาะละกินไข่กระทะ ร้านนี้ก็สามารถกินได้ทางในร้านแล้วก็ สั่งไปกินที่บ้านก็ได้นะเจ้า แต่ถ้าจะมาซึมซับบรรยากาศ กินสดๆร้อนๆก็ต้องกินในร้าน อืม อืม ไข่เขาจะได้อยู่สองฟอง กินต้องกินรวมๆกัน อร่อย กับกาแฟร้อนๆตอนเช้า อืม อร่อยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งเจ้า นี่เป็นขนมปัง ข้างในก็จะมีไส้หมูยอ แล้วก็ กุนเชียงอุ่นๆเลย จากที่กำเนี่ย ข้างนอกจะกรอบ ข้างในจะนุ่ม ถ้าเป็นตังลาวจะเป็นแบบเป็นห่อข้าวจี่ใช่ไหม
อีกแบบหนึ่ง
ขนมปังเนี่ย
เออข้าวจี่ก็คือข้าวจี่ไงใช่
แต่มันจะเป็นอันใหญ่
ข้าวจี่คือข้าวจี่ขนมปังก็จะเป็นขนมปังยาวๆขนมปัง
ๆอ๋อเรา
อันนี้อีกแบบหนึ่ง
ขนมปังฝรั่งเศสนะ อืม มันก็ต้องลองชิม มันกับกาแฟอ่ะมันกับกาแฟมัน
เนาะ
มันจะหวานของกุนเชียง
อืม
เนาะขนมแล้วขนมปังนะข้างในจะนุ่มข้างนอกจะกรอบ พอกินกับกาแฟอ่ะก็ว่าเข้ากันเลยอ่ะ
เขาจะมาเป็นเซตนะ
อืม ถ้าจะมาสั่งเป็นเซตก็ได้นะเจ้า ก็จะมีแบบแยกเมนูเป็นโจ๊กเป็นข้าวต้มเป็นข้าวเส้นเปียก เป็นก๋วยเตี๋ยวก็มี แล้วก็จะมีเป็นขนมปังมันก็จะมีหน้าหน้าให้เลือกเลยก็จะมีทั้งแบบมังสวิรัติแล้วก็แบบแบบเซตแบบจัดเต็มแบบนี้ ทั้งสองเซตใหญ่เลย ขนมปังอร่อยเนาะ
อืม
กับกาแฟร้อน แต่ขนมปังคนละก้อนกับกาแฟก็อิ่ม <laughs> กินโจ๊กกันดีกว่าเจ้า อืม อันนี้กองสั่งมาเป็นโจ๊กเวียดนาม ข้างใต้นี่ก็จะเป็นโจ๊กแล้วก็เพิ่มไข่ มีหมู มี หมูยอเวียดนาม แล้วก็มีปลาท่องโกทอดเจ้า นี่ต้องกินกับไข่ กินกับ หมูยอ อืม โจ๊กเข้าละเอียดมาก เนื้อข้าวละเอียดมากเจ้า แล้วก็จะมีความหอม คือพริกไทย พริกไทยของหมูยออ่ะ จะมีความหอมขึ้นมา แต่นี่กวางใส่พริกไทยเพิ่มไปแหม แก้ในใจ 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 อร่อย โจ๊กก็อร่อยเจ้า อันนี้แบบที่สั่งมานี่คือแบบอร่อยทุกเมนูเลย แนะนำเลยเจ้า เดี๋ยวกวางกับตากล้องก็จะขอกินไปก่อน คือที่สั่งมาเนี่ยทุกเมนู อันนี้ก็เป็นชากาแฟเนาะ รวมกันเป็นโกปีโกปี้
กาแฟ
อันนี้ก็จะมีความหวานของชา แล้วก็รวมความเข้มของกาแฟเจ้ากินแบบเย็นๆ กินได้ยาวๆเลย อืม อร่อยเจ้า แล้วกวางขอตัวกินอย่างอร่อยอร่อยต่อไปก่อนนะเจ้า
ข้าวจี่ขนมปังก็จะเป็นขนมปังยาวๆขนมปัง
อ๋อ ขนมปังฝรั่งเศสนะ
ปารีสแฮม
ไข่เขาจะได้อยู่สองฟอง กินต้องกินรวมๆกัน อร่อย เกลี้ยงเจ้าหมดละเจ้าหมดทั้งเซต เซตรวม เซตดี แล้วก็โจ๊ก รวมเกลี้ยงหมดเลย อร่อยทุกเมนูเจ้า เดี๋ยวกวางจะขอตัวเช็คบิลก่อนนะเจ้า จากที่คำนวณมาตะกี้เนี่ย เซตดีของเขาเนี่ย เซตละเก้าสิบห้าบาท โจ๊กเวียดนาม โจ๊กเวียดนาม ห้าสิบห้าบาท แล้วก็อันนี้เป็นชากาแฟแหมสามสิบบาทเจ้า ร้านนี้แนะนำเลยมาเจ้า ถ้าใครได้มาเจียงใหม่แล้วไม่รู้จะกินอย่างก็กินนี่เลย มีอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายแล้วก็อร่อยทุกเมนูเจ้า แล้วก็กวางไปแอวจะปาไปกินไอ้อย่างที่ไหนเลยจะปาไปแอวไหนได้เนี่ยฝากติดตามในตอนต่อไปให้เจ้าและปากันใหม่เจ้า